สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Last Eleven เหมือนเดิมนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ไล่ตาม OVR ไม่ทันแล้วต้องทำยังไงดีนะครับคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับก็คือจะเป็นการแนะนำหานักเตะตัว meta ที่เป็นร่างรองที่แบบ OVR ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปด นะครับ ทุกตำแหน่งเล่นง่ายครับพัน เอ็ม มีทอนแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยฮะ มาที่ตัวแรกนะครับตำแหน่ง จี เค ครับตัวแรกก็ต้องยกให้ปีเตอร์เช็คตัวนี้นะครับค่าพลังถือว่า หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ OVR หนึ่งร้อยเจ็ด นะค่าพลังถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับ จี เค ตัวนี้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก น้ำหนัก เก้าสิบ นี่ถือว่าเป็นประตูที่สัดส่วนดีมากนะครับแล้วก็มี skill มาให้ครบเลยครับปาไกลครบเลยนะครับตัวต่อมาครับเป็นดาบิด เดเกอา นะครับอันนี้คือโนหนึ่งของหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะครับถ้าใครถามว่า จี เค OVR หนึ่งร้อยเจ็ด top ที่สุดคือใครก็ต้องยกให้ดาบิด เดเกอา นะครับถึงส่วนสูงเขาจะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแต่ว่า แลกมาด้วยค่าพลังที่มากกว่าปีเตอร์เช็คหลายหน่วยนะครับห้าหน่วยขึ้นไปนะ ทุกค่าเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบวกหมดเลยนะครับแล้วก็ ที่พิเศษที่สุดของ เด เค อา ก็คือเรื่องของ skill ที่ให้มานะครับเป็น boost ลุ้งหมดเลยครับมันจะบวกเจ็ดนะครับไม่ใช่บวกห้าเหมือน boost ปกตินะบวกเจ็ดนะครับก็ค่า stat นี่โดดเลยครับแล้วก็มีปาไกลมาให้ด้วยครับสำหรับ เด เค อา ต่อให้ส่วนสูงน้อยตัวบางแต่ว่าบินทุกลูกครับสำหรับดาบิด เด เค อา ต่อมาในส่วนของ อาร์ บี ครับตัวแรกครับผมให้สองตัวนะ อาร์ บี ผมให้เป็นคาร์ลอส อัลเบโตหนึ่งร้อยเจ็ดตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปของเกมรับเลยนะครับสำหรับคาร์ลอส อัลเบโตความเร็วถือว่าไม่แย่ครับหนึ่งร้อยสิบสองเล่นได้ครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบลูกโหม่งได้หมดครับน้ำหนักเจ็ดสิบหกก็คือ รูปร่างดีครับสำหรับ แบ็คขวานะเป็นแบ็คขวาเกมรับแท้ๆนะครับ ก็มาดู work rate นะครับ นะ work rate จะเป็นสูงกลางก็จริงแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆเนี่ยไม่ค่อยเติมเท่าไหร่นะครับมาไม่ค่อยเติมนะแต่ยืนประจำตำแหน่งดีมากนะผมเล่นอยู่ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ สำหรับตัวคาร์ลอส อัลเบโตต่อมา เป็น คายวอลเกอร์ครับตัวนี้เป็นเน้นเกมรับเลยนะครับ work rate เขาจะเป็นกลางสูงเลยครับสำหรับ คายวอลเกอร์นะ อาร์ บี ตัวนี้มีทุ่มไกลมาให้ด้วยนะครับอันนี้แข็งแรงมากร่างกายแข็งแรงสมรูปร่างสมส่วนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามน้ำหนักแปดสิบสามนะครับเป๊ะเลยครับ ก็ความเร็วถือว่าไม่ช้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเร็วกว่าคาร์ลอส อัลเบโตด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันด้อยกว่าคาร์ลอส อัลเบโตคือความคล่องตัวนะครับความคล่องตัวแต่ตัวนี้มี boost ลุงมาให้ครับเป็น boost สมดุลนะ เป็น boost กล้ามนะครับ ตัวนี้ถือว่าเล่นได้เลยราคาดีด้วยนะครับเอาต่อมาในตำแหน่ง ซี บี ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากเปาโลมาลดินีครับตัวนี้ก็เป็นตัวไล่บอลตัวชน โนหนึ่งแล้วกันในหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับถือว่าโนหนึ่งเลยผมให้เลยนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกพอหม่งได้นะครับพอหม่งได้มีเน้น tackle มาให้ด้วยนะครับน้ำหนักแปดสิบสามตัวหนาเลยนะฮะ ฝีเท้า ร้อยเก้า ครับ ถือว่าเร็วใน ร้อยเจ็ด นะ แล้วก็ค่าพลังตั้งรับนี่โดดมาเลยครับ ร้อยยี่สิบหก ครับ ดู work rate กลางสูงครับ ตัวนี้ถือว่าเถื่อนมากๆใน ร้อยเจ็ด เอาต่อมาเป็นตัวชนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นริโอเฟอร์ดินานด์ร้อยเจ็ด นะครับ กิจสงการสูง ร้อยแปดสิบเก้า ครับ น้ำหนัก แปดสิบเจ็ด มีเน้น tackle มีหม่งทรงพลังให้ด้วย แต่ว่าริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ย ให้หม่งมานะครับ แต่บางทีบางจังหวะนะ บางจังหวะมันก็จะหม่งไม่ค่อยได้เหมือนกันนะนะสำหรับ สำหรับ patch นี้นะครับ บางทีโดนกองหน้าตัวเล็กกระโดดแย่งก็ยังก็ยังมีให้เห็นนะ มีให้เห็น แต่ผมว่า ถ้าภาพรวมแล้วอ่ะถือว่าใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดีนะ ฝีเท้า ร้อยสี่ ไม่ช้านะครับ ไม่ช้านะราคากำลังรับ ร้อยยี่สิบสี่ ครับ ร่างกายแข็งแรง ร้อยสิบหก ด้วยนะครับ โหดจัดนะ ตัวนี้ work rate กลางสูง ต่อมาเป็น ซี บี อีกตัวนึงครับ เป็นอเล็กซานโด ปาสโตนี่ครับ ตัวนี้ สายดักบอลครับ เอาไว้หม่ง เอาไว้กินลูกกลางอากาศนะครับ ลูกภาคพื้นก็ไม่แย่นะครับ เพราะว่าค่าพลังตั้งรับ ร้อยยี่สิบหก เท่ากับมารินี่เลยนะครับ ภาพร่างกาย ร้อยยี่สิบเอ็ด นี่เถื่อนมากนะ ฝีเท้า ร้อยสาม ก็จริง แต่ว่าเราเอามันเป็นตัวดักบอลไง เป็นตัวซ้อนตัวเข้าตัวที่สองนะครับ work rate ของปาสโตนี่ครับ กลางสูงครับผม นี่ครับ สุดๆเลยนะครับ และ ซี บี ตัวสุดท้ายที่จัดมาให้นะครับ เป็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับ ตัวนี้สูง ร้อยเก้าสิบ ครับ ก็มีความสูงพอหม่งได้นะครับ ความเร็ว ร้อยสาม เท่ากับปาสโตนี่เลยนะครับ ค่าพลังตั้งรับ ร้อยยี่สิบ ร่างกายแข็งแกร่งครับ ร้อยยี่สิบสอง แต่ว่าติดเรื่องพลังงานนิดนึงนะ พลังงาน สี่ ดาวนะครับ อันนี้ต้องระวังเรื่องของถ้าเจอพาทงพาทัวร์เนี่ยอาจจะหมดได้ช่วงท้ายเกมนะครับ อาจจะพลาดได้นะฮะ แต่ก็จริงๆแล้วไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะ ตำแหน่ง ซี บี นะครับ work rate เป็นสูงๆ work rate แปลกๆ ลอยๆ นิดนึงนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวชนนะครับ เป็นตัวชนที่เข้าบอลไวแม่น ขายาวนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆ ต่อไปเรามาดูที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ตัวแรกเป็นอัลฟองโซเดวีสนะครับ ก็สูง ร้อยแปดสิบห้า น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด ตัวบางแต่ว่าสูงใหญ่ครับ ร้อยแปดสิบห้า ลูกโหม่งนี่ได้แน่นอนครับ เรื่องความเร็วไม่ต้องพูดถึง ร้อยยี่สิบเจ็ด นี่คือเร็วมากนะครับ ใน rank ร้อยเจ็ด นะ เร็วมากนะครับ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งครับ ท่า skill สี่ ดาวด้วย ส่วนค่าพลังตั้งรับจะอ่อนนิดนึงนะ เพราะแบ็กตัวนี้เป็นแบ็กเติมเกมบุกนะครับ มีเน้น tackle มาให้เอาดู work rate เป็นสูงๆนะครับ ต้องระวังนิดนึงเรื่องของ work rate แต่ผมว่าเล่นได้ครับ เล่นได้ มันมันเติมสูงก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องพยายามไม่ให้มันเติมนะครับ โดยการแบบ เราอย่าครองบอลที่ปีกนานเกินไปนะครับ ถ้านานเกินไปเนี่ยแบ็กมันจะเติมขึ้นมาเองนะครับ ตาม เอ ไอ มันนะ ตัวต่อมาที่อยากจะแนะนำนะครับ เป็นตัว underrate นะครับ จอนาเน่ริเซ่ครับ สูง ร้อยแปดสิบแปดน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ด ทรงใกล้ๆเดวี่นะครับ ใกล้ๆเลยครับ แต่พลังงาน ห้า ดาวครับ ทีเด็ดคือลูกฟรีคลิกครับ โคตรโหดนะครับ ยิงฟรีคลิกไกลๆนี่คืออย่างโค้งอย่างปั่นนะครับ แรงด้วยนะครับ ตัวนี้เทียบเท่าโรเบโตคาร์ลอสเลยครับฟรีคิกแต่ผมว่าให้คาร์ลอสยังโนหนึ่งอยู่นะครับ แต่คาร์ลอสเนี่ยมันก็ตัวเล็กนะผมก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้แทนนะครับ ฝีเท้า ร้อยเก้า ครับ ไม่ช้าครับ ไม่ช้า ร้อยเก้า ผมเล่นอยู่นะครับ เข้าร่างรับสูงนะ ร้อยสิบหก ร่างกาย ร้อยสิบหก ถือเถื่อนเถื่อนเลย เถื่อนแน่ๆครับ work rate สูงๆเหมือนเดวี่ครับ ก็ต้องระวังเรื่องเติมนิดนึง แต่ว่าผมเล่นเองจริงๆเนี่ย เติมน้อยมากนะครับสำหรับลิเซ่นะ เติมน้อยมาก แล้วก็จุดด้อยของลิเซ่จริงๆก็คือ ความคล่องตัวครับของลิเซ่นะครับ ต่อมาเราดูในส่วนของแผงกองกลางนะครับ เริ่มด้วยตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ครับ ตัวนี้ผมยกให้เป็น ถือว่าเป็นโนหนึ่งแล้วกัน ครบเครื่องเลยครับสำหรับเดแคนไลส์นะครับ สูง ร้อยแปดสิบห้า น้ำหนัก แปดสิบ ตัวหนา มีความสูงนะครับ ฝีเท้า ร้อยสิบ ถือว่าไม่ช้านะครับ พลังงานล้นเหลือ อ่าเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะครับนะ ก็พลังงานตั้งรับ ร้อยสิบห้า ร่างกาย ร้อยสิบสี่ ครับ เลี้ยงบอล ร้อยสิบสอง ถือว่ามีความคล่องตัวครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้คล่องมากขนาดนั้นนะครับ ถือว่าเล่นได้นะครับสำหรับเดแคนไลส์นะ work rate จะเป็นกลางสูงครับ เน้นตั้งรับแท้ๆเลยครับสำหรับเดแคนไลท์ตัวนี้ ตัวต่อมาเป็น ซี ดี เอ็ม ทางเลือกครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะรับโหดมากๆนะครับ พลังงานเยอะด้วยนะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งนะ แต่ skill move ก็ สอง ดาวความคล่องตัวก็น้อย แต่ว่ามันตัวมันเล็กไง เป็นโกโลกองเต้นะครับ ร้อยหกสิบแปดหนักเจ็ดสิบ นะครับ ค่าพลังตั้งรับ ร้อยสิบเจ็ด เลยนะ อ่า ตัวเล็กนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้boost ลุงนะครับ เวลาอัพ skill มันก็จะเพิ่มมากกว่าปกติ จากเดิม เลเวลละ ห้า หน่วยนะครับ เพิ่มเป็นเลเวลละ เจ็ด หน่วย ถือว่าเพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับนี่ในนี้ work rate กลางสูงครับ ต่อมาเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม ครับ ผมให้จัดให้ สี่ ตัวนะครับ ตัวแรกแนะนำเป็นซีนาดีนซีดานล่างนี้นะครับ ซีดานไม่ต้องพูดถึงนะครับ เล่น ซี เอ เอ็ม ได้นะซีดานยืนตรงกลางได้นะครับ ยืนข้างได้ พลังงานสี่ดาวครึ่งถือว่าไม่น้อยครับ แต่เล่นในเกมจริงๆหมดไว อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่หมดไวนะครับ ท่าน skill move ห้า ดาวครับผม ส่วนคุณสมบัติที่ให้มาคือเต็มพิกัดนะครับ เล่น manager อย่างโหดตัวนี้แต่ว่าคลิปนี้แนะนำสำหรับ head to head นะครับสำหรับคนที่ตาม OVR ไม่ทันนะ แล้วหาตำแหน่งมาเสียบนะครับ ฝีเท้า ร้อยเจ็ด ไม่ช้าครับ การส่งบอล ร้อยยี่สิบสอง เลี้ยงบอล ร้อยสิบห้า ถือว่าคล่องอยู่ แต่ว่าพลิกตัวไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับ ค่าตั้งรับร่างกาย ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเน้นเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับ work rate ของซีดานจะเป็นสูงกลางครับผม ซี เอ็ม ตัวที่ สอง ครับ เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดครับ ตัวนี้ก็สูงใกล้เคียงกับซีดานนะครับ ร้อยแปดสิบสี่ ความเร็วใกล้ๆกันเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นเน้นเกมรุกนะ แต่ว่าสามารถเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะครับ ยืนข้างก็ได้ ยืนกลางก็ได้ แต่ถ้ายืนกลางจริงๆผมแนะนำเท้าห้าดีกว่า จะเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับ แลมพาร์ดเนี่ยไปยืนข้างสวยนะครับ ยืนข้างสวยเล่น manager โหดนะครับตัวนี้ อ่ะค่าพลังก็ ไม่ได้ไม่ได้แย่เลยนะครับ ฝีเท้า ร้อยเก้า ครับ เลี้ยงบอล ร้อยสิบ แต่ว่าตัวนี้ไม่เน้นตั้งรับนะ เน้นเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับ work rate ก็จะเป็นสูงกลางนะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดสงกรานตัวนี้อามา ซี เอ็ม ตัวที่ สาม ครับ เป็นเฟเดริโก บาเวลเดนะครับ ตัวนี้ ร้อยแปดสิบสอง น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด ตัวนี้คล่องตัวสูง เป็นมิดฟิลด์ตัวใหญ่ที่คล่องตัวสูงนะครับ เท้าขวา ห้า นะ พลังงาน ห้า ดาววิ่งไม่หมดนะครับ เล่น อาร์ เอ็ม ได้ด้วยนะ เล่นปีกก็ได้นะครับ ตัวนี้ไวอยู่นะ ไวมาก ร้อยสิบห้า นี่ไวนะครับ แต่ยิงไม่คม ส่งบอลดีพอได้นะครับ เลี้ยงบอลได้นะครับ ตั้งรับก็พอมีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โหดมากนะครับ ร่างกาย ร้อยหก ถือว่าแข็งแกร่งอยู่ skill move สาม ดาวนะครับ work rate จะเป็นสูงๆนะสำหรับตัวนี้เป็น box to box นะครับสำหรับเฟเดริโก ฟาเวลเด อ่ะตำแหน่ง ซี เอ็ม ตัวสุดท้ายครับ เปดรีครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจี๊ดนิดนึงนะครับ มีอีกตัวนึงที่ผมอยากแนะนำจะเป็นวิตินยานะ แต่ว่าผมจัดให้เป็น เปรดี้ดีกว่านะครับ มิดฟิลด์ตัวเล็กกำลังมาตอนนี้ใน patch ใหม่นะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งครับ skill move สี่ดาวครับ ฝีเท้า ร้อยห้า ไม่ช้านะครับไม่ส่งบอลดีเลี้ยงบอลดี แต่ค่าพลังตั้งรับก็ไม่เอาเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม ได้ ซี ดี เอ็ม ได้ สามารถยืนเป็น ซี ดี เอ็ม คู่เป็น Deep Lying Playmaker ได้นะครับ ด้วย work rate ที่เป็นสูงๆนะครับ เล่นได้เลยครับ box to box เหมือนบาเบลเด้เลยนะฮะ เอาถัดมาที่ตำแหน่งกลางรุกนะครับ โนหนึ่งผมให้บ๊อบบี้ชาลตันนะครับสำหรับตัวนี้ โมเดลไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าการ์ดสวยนะ การ์ดหนุ่มๆเลยครับ แต่โมเดลแก่มากนะครับ ไม่เป็นไรนะ เน้นเราเน้น stat ในการเล่นนะครับ แต่ใครติดเรื่องนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับ ข้ามได้นะครับ ติดเรื่องโมเดลในเกมนะฝีเท้าร้อยสิบสี่ถือว่าเร็วมากนะครับ การยิงระแบบนี่คมมากเท้าห้าห้าด้วย นี่โกงนะ ตัวนี้โกง เลี้ยงบอลร้อยยี่สิบนะครับ ตั้งรับไม่เอาเลยเหมือนกัน แต่ร่างกายอ่อนแอ ร่างกายบางนิดนึงนะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่ง skill move สี่ดาวครับ ตัวนี้ก็ manager โหดสุดๆเหมือนกัน เล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับ ซี เอ เอ็ม Work Rate จะเป็นสูงกลางนะครับสำหรับบ๊อบบี้ชาลตัน เอาถัดมาเป็นกลางรุกตัวที่สองนะครับ เหตุผลที่ผมให้ชาลตันเพราะว่าชาลตันสูงกว่านะครับ แล้วก็ ร่างกายดีกว่านะครับไฮซิโก้เนี่ยตัวเล็ก แต่ว่าโกงอยู่เท้าห้าห้านะครับ ตัวเล็กนิดนึงร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ แต่ว่า patch นี้นะถือว่าตัวเล็กมานะครับ เล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม พลังงานสี่ดาวครึ่งครับท่าน skill move ห้าดาว อันนี้ตัวโกงเลยนะห้าดาวเนี่ย เล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่เหมาะสำหรับซิโก้ผมว่าจะเป็น ซี เอ็ม ตรงกลางเหมาะที่สุดแล้วครับสำหรับซิโก้ตัวนี้ก็เก่ง manager เหมือนกัน โดย work rate ที่เป็นสูงกลางครับก็เติมเกมสวยงามมากสำหรับซิโก้นะครับ คุณสมบัติที่ให้มาถือว่าครบถ้วนสำหรับ ซี เอ็ม เลย แนะนำอัพยิงนะครับ โหดมากนะ อัพยิงต่อมาเป็น ซี เอ็ม Underrated นะครับเวสลีย์ชไนเดอร์ตัวนี้เหตุผลที่ผมอัพมาเป็นตัวที่ สาม ก็คือ OVR สูงก็จริงนะครับ แต่ว่าความสูง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ น้ำหนัก หกสิบเจ็ด ตัวมันบางตัวมันเล็กครับ ลูกลูกอากาศจะใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจริงๆ ซี เอ็ม อ่ะมันไม่ใช้กลางอากาศเท่าไหร่หรอกนะครับ มันยืนหน้ากรอบแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาปั่นได้เลยนะครับ ตั้งรับไม่เอาเหมือนกันทับร่างกายน้อยนะครับ ตัวนี้บางนะบาง พลังงานสี่ดาวครึ่งครับท่าน skill move สี่ดาว ตัวนี้ก็ skill ให้มาครบเหมือนกันเหมาะ manager ก็เล่นได้นะครับ ตำแหน่งอื่นเล่นไม่ได้นะ ได้ตำแหน่งเดียวนะครับเอาโดย work rate ที่เป็นสูงต่ำตัวนี้เติมเกมโหดมากนะครับ เติมเป็นหน้าต่ำตัวที่ สาม เลยครับถ้าให้เล่นหน้าคู่นะ แล้วมี ซี เอ็ม ตรงกลางนะครับ ตัวนี้เติมแบบสวยงามมากนะครับ อาถัดมาเป็นตำแหน่งปีกแล้วนะครับ เริ่มเป็น แผงเกมรุกนะครับ ตำแหน่งปีกขวาตัวแรก ผมจัดให้มา สี่ ตัวนะครับ ตัวแรกก็เป็นคริสเตียนพูลิสิตนะครับ ตัวนี้โกงด้วยเท้า ห้าห้า แล้วก็เป็น meta ตัวเล็กด้วยนะครับ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดน้ำหนัก หกสิบเก้า แต่ว่าจุดอ่อนของพูลิสิตก็คือเรื่องของสภาพร่างกายที่มันบาง บางมากๆนะครับ แบบวิ่งผ่านกองหลังนี่คือบอลหลุดเท้าแล้วครับ แต่ฝีเท้านี่โหดมาก ถ้าสับไปคือหลุด ร้อยยี่สิบสี่ นี่เร็วนะ เร็วมากนะครับ ยิงถือว่าคมพอใช้ได้แล้วกัน ถือว่ายังไม่ยังไม่มาก แต่ว่ามันได้สองเท้าไงนะครับ ส่งบอลไม่ดีเท่าไหร่ แต่เลี้ยงบอลดี ตัวนี้เอาไว้ตัดปั่นยิงได้สบายนะครับ ด้วย work rate ที่เป็นกลางๆนะต้องระวังนิดนึง มันจะ work rate เหมือนโอลิเซ่นะครับ แต่ว่าผมว่าเล่นได้นะครับสำหรับกลางๆกลางๆของพูลิสิตถัดมาครับ ไมเคิลโอลิเซ่ครับ ตัวนี้ ร้อยแปดสิบสี่ ครับ เป็น ปีกขวาตัวสูง น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็โกงเหมือนกันเท้าห้าห้านะครับ แต่ตัวนี้พลังงานจะน้อยครับ พลังงาน สี่ ดาว กับ skill move สี่ดาวเหมือนกันนะฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ การยิง หนึ่งร้อยเก้า ส่งบอล หนึ่งร้อยแปด นะครับ การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัวนี้คล่องคล่องคล่องตัวมากนะสำหรับโอลิเซ่นะครับ ร่างกายก็บางเหมือนกัน จุดอ่อนก็คือบางครับ ปีกแต่เน้นไว เน้นไว เน้นคล่องนะครับเลเวลเลทที่เป็นกลางๆเหมือนกัน ก็ต้องระวัง อาจจะต้องแบบ ค่อยๆค่อยๆดันเกมค่อยๆค่อยๆทำเกมขึ้นไปนะครับ ตัวนี้โอเคมากนะครับ ตัดปั่นสบายมาก ต่อมาก็เป็น top tier ใน rank ร้อยเจ็ดนะครับสำหรับ อาร์ ดับเบิลยู ก็ต้องยกให้โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ตัวนี้ครบเครื่องจริงๆครับ หาหาข้อติยากนะครับสำหรับซาร่านะ อาจจะติแค่อย่างเดียวก็คือตัวเล็ก แต่ตอนนี้ตัวเล็กมัน patch มันมาครับ patch ตัวเล็กมันได้ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าน่าจะสิบสองนี่คือเล่นได้ครับ ซ้ายสี่นี่ปั่นหายเลยนะ ฝีเท้า ร้อยยี่สิบสาม นี่ไวมากนะครับ ตัวนี้สับพุ่งตอกหาย ยิง ร้อยสิบสี่ ถือว่าคมนะ คมพอใช้นะครับ เลี้ยงบอล ร้อยยี่สิบสาม คล่องตัวภาพร่างกาย เก้าสิบสอง ถือว่าได้เลย พลังงานสี่ดาวครึ่งครับ ถ้า skill move สี่ดาว มีมาให้หมดนะครับ ทั้งปั่นโค้งไซก้อยมีมาให้หมดเลยนะครับ เลเวลเลทที่เป็นสูงกลางก็คือเติมเกมรุกสบายๆครับ ตัวนี้เกมรับไม่เอาเลยเหมือนกัน แต่ว่าผมแนะนำนะ ถ้าใครต้องการโหดๆแบบจบไปเลยนะครับ ก็โมฮัมเหม็ดซาร่า เอามาสำหรับตัวสุดท้ายในรุ่น ร้อยเจ็ด นะครับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์มัดดิยาโลตัวใหม่นะครับ ตัวก่อนหน้านี้ ร้อยหก ยังใช้งานได้ดีนะ นีออนยัง work ยัง work ยังโอเคอยู่นะครับ สำหรับตัวเนี้ยมันอัพมาให้เป็น ร้อยเจ็ด ก็ความสามารถเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็น meta ตัวเล็กนะ ร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักหกสิบเจ็ด แต่ว่า มันบางครับสภาพร่างกายมันบางเหมือนกัน ส่วนใหญ่ปีกที่ผมแนะนำมาเนี่ยบาง สาม ตัวนะครับ แต่แข็งตัวหนึ่งก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วย speed ที่มันช้าลง นะ แต่นี่ตัวเลี้ยงตัวนี้เลี้ยงบอลคล่องเลยครับ พลังงานน้อยเหมือนกัน สี่ ดาวนะครับ ด้วย work rate ที่เป็นสูงกลางก็เติมเกมสวยงามเหมือนกันสำหรับอามัดเดียโลตัวนี้จี๊ดนะจี๊ดนะ ใครต้องการความเร็วสูง ความคล่องตัวได้เลยครับ แต่บางหน่อย เอาต่อมาที่ปีกซ้ายบ้างครับ ตัวแรกก็เป็นซอนฮึงมินครับสำหรับตัวนี้ก็ ทีเด็ดของซอนฮึงมินก็เรื่องของความแข็งแรงครับ ลูกดื้อแล้วก็เรื่องของ speed ปลายที่โหดมากของซอนฮึงมิน คือจังหวะจังหวะ sprint เนี่ยจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ speed ปลายนี่เอาเรื่องนะครับ วิ่งแซงเฉยๆเลยนะ ถ้ามีจังหวะมีพื้นที่นะครับได้เลย แล้วก็โกงด้วยเท้า ห้าห้า ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ความสูงร้อยสิบสาม ความคล่องตัวจะน้อยลงหน่อยนะครับ แต่ว่ามันโกงที่เท้า ห้าห้า ไง ฝีเท้า ร้อยยี่สิบสอง ไม่ช้านะครับ ร้อยสิบเจ็ด นี่ถือว่าปั่นคมมาก ปั่นไกลๆโค้งๆนี่คือเอาเรื่องนะซอนเฮงมินนะครับผมโดนมาบ่อยแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงบอล ร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ร่างกาย เก้าสิบเอ็ด ไม่แย่นะครับ พลังงาน สี่ ดาวครึ่ง skill สี่ ดาว ด้วย work rate ที่เป็นสูงกลางครับ ตัวนี้ก็จะหมดไวนะครับ อาจจะต้องหาสำรองสำหรับซอนเฮงมิน เอาต่อมาครับ ตัวนี้ครับ ตัวจี๊ดครับสำหรับ ปีกซ้ายนะ เป็นพาเวลเน็ตเวดนะครับ ตัวเนี้ยเป็น meta ตัวเล็กน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง แต่ว่ามันไม่ได้สับพุ่งหรือตอกหายเหมือนตัวอื่นๆนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ว่าความแข็งแรงลูกดื้อนี่ถือว่าเอาเรื่องนะสำหรับเน็ตเวดแข็งมากนะครับ แล้วก็โกงด้วยเท้า ห้าห้า ด้วย ฝีเท้า ร้อยยี่สิบสอง ครับ ถ้าวิ่งถ้าได้สับหลุดก็คือน่าจะหายเลยเหมือนกันสำหรับฝีเท้า ร้อยยี่สิบสอง นะ แล้วก็เรื่องของการยิงการส่งบอลก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ยิงไม่คมเท่าไหร่สำหรับเน็ตเวดนะครับ เลี้ยงบอล ร้อยยี่สิบเอ็ด คล่องตัวมากสำหรับเน็ตเวด พลังงาน ห้า ดาวตัวนี้อาจจะไม่ต้องไม่ต้องมีสำรองเลยก็ได้ครับ ถ้า skill move สี่ ดาว โดยวอลเลตที่เป็นสูงกลางก็เติมเกมลุกโหดๆเหมือนกันสำหรับเนเวตตัวนี้นะครับก็สามารถเล่น ซี เอ เอ็ม ได้ด้วยนะเนเวตอ่ะ ยืนตรงกลางก็โหดนะครับพลิกซ้ายพลิกขวายิงได้เลยฮะมาที่ตัวสุดท้ายในรุ่นของ แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับก็เป็นซาเลมอัลดอซารีครับตัวนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่นมากแต่ตอนนี้ผมว่ามีคนจับมาเล่นเยอะแล้วเพราะว่า เป็น meta ตัวเล็กครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ด เท้าห้าสิบห้าครับตัวนี้โกงครับฝีเท้ายี่สิบสี่ แล้วก็การยิงหนึ่งร้อยแปดถือว่าก็ใกล้เคียงกับเน็ตเวทนะส่งบอลหนึ่งร้อยสี่ก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เน้นใช้ความคล่องตัวตัดเข้าไปปั่นตัดเข้าไปส่งใกล้ๆอย่างเงี้ยพอได้นะครับภาพร่างกายเก้าสิบสามถือว่าโอเคพลังงานสี่ดาวครึ่งครับถ้า skill สี่ดาวครับ คุณสมบัติที่ให้มาถือว่าครบเครื่องสำหรับการยิงนะปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นได้เลยนะครับโดยวอลเลตที่เป็นสูงๆต้องระวังเรื่อง เอ่อการเติมเกมรับเกมลุกนะครับต้องระวังนิดนึงถ้าเล่น แอล ดับเบิลยู นะ ก็จะต้องมีสำรองนะครับสำหรับอัลดอซารี มาที่ตำแหน่งสุดท้ายครับเป็นตำแหน่ง เอส ที นะครับผมจัดมาให้สี่ตัวนะครับสี่ตัวนี้เป็นตัวเล็กหมดเลยแล้วก็พยายามจัดตัวที่มันเล่นง่ายๆให้นะครับตัวแรกเป็นคาวิชาคารัสเคเลียตัวนี้ สูงหนึ่งร้อยสิบสามเท่า อาร์ ไน ครับ ความคล่องตัวอาจจะไม่เท่าตัวเล็กกว่านี้นะครับแต่ว่า ถือว่าความคมความเร็วมีครับหนึ่งร้อยสิบหกถือว่าคมเลยเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบหกถือว่าใช้ได้นะครับ สภาพร่างกายเนี่ย แข็งนะแต่ว่าพลังงานน้อยครับพลังงานสี่ดาวอันนี้ต้องหาตัวเปลี่ยนแต่ skill move ห้าดาวตัวนี้ก็โหดอยู่แล้วมีบูทลุงให้ด้วยแต่บูทลุงเนี่ยมันไปอยู่ในการยิงซึ่งถ้าเล่นกองหน้าเนี่ย ถ้าสายเนี้ยมันต้องใช้ความเร็วครับ อาจจะไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าลองอัพยิงดูก็ได้นะครับมันก็น่าจะโหดเหมือนกันนะ skill ที่ให้มาครบเลยครับ work rate ของคาวิชาก็จะเป็นสูงกลางนะครับ skill ที่มาครบเลยนะครับโกงด้วยเท้าห้าห้าด้วยตัวต่อมาครับคิงเคนนี่ครับตัวนี้หนึ่งร้อยแปด เอส ที นะครับเคนนี่ดาลกริชนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามตัวนี้ meta แน่นอนครับ น้ำหนักเจ็ดสิบสามตัวเล็กคล่องตัวโกงเท้าห้าห้าพลังงานสี่ดาวครึ่งอยู่ได้แปดสิบครับนาทีที่แปดสิบ ถ้า skill สี่ดาวถือว่าออก skill ไวนะครับสำหรับดาวกิชนะแล้วก็ยิงนี่หายเหมือนกันนะครับเพราะว่าการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนี่ยโหดจัดเลยนะตัวเนี้ยฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ ส่งบอลไม่ดีส่งบอลไม่ดีสำหรับดาวกิชผมเล่นอยู่นะครับ จังหวะเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบเก้าถือว่าพอเอาตัวรอดได้แล้วกันเอาตัวรอดได้แต่ว่าความคล่องตัวโหดๆเนี่ยน่าจะ ยังไม่ยังไม่คล่องมากเท่าไหร่นะครับถ้าร่างกายเก้าสิบสองก็ถือว่าตัวนี้บางหน่อยลูกโหม่งไม่เอาเลยนะครับลูกโหม่งกับลูกส่งไม่เอาเลยอ่ะ skill ที่ให้มาถือว่าครบนะครับคุณสมบัติดาวกิช จะเป็นสูงกลางครับแล้วมาตัวที่สามในตำแหน่งกองหน้านะครับเป็นโยฮันคราฟนะครับ ตัวนี้เป็น meta นะครับ meta เก่า meta ใหม่ถือว่ายังเข้าอยู่ ยังเล่นได้อยู่ความคล่องตัวยังมีอยู่นะครับแต่ว่าจังหวะออก skill จังหวะสับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไวมากนะครับเพราะว่าความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะแต่ว่าสิ่งที่โกงก็คือเท้าห้าห้าแล้วก็ skill move ห้าดาว แล้วพลังพลังค่าพลังทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นพลังแบบสารพัดประโยชน์เล่นได้หลายตำแหน่งมากเล่นปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้า ซี เอ็ม ได้หมดเลยครับเล่น ซี เอ็ม ยังได้เลยครับสำหรับโยนครับตัวนี้นะ โหดมากๆนะครับ work rate จะเป็นสูงต่ำตัวนี้ก็เติมถ้าเล่น ซี เอ็ม เนี่ยจะเป็นกองหน้าตัวที่สามเลยครับ นะตัวนี้โหดมากนะครับเอาแล้วมาที่ตัวสุดท้ายครับหลุยเฮอร์นันเดสครับตัวนี้ meta แน่นอนครับหนึ่งร้อยเจ็ จ็ดสิบห้า กองหน้าเท้าขวานะครับ น้ำหนัก หกสิบเก้า ตัวเล็ก ฝีเท้า ร้อยสิบแปด ถือว่าเร็ว แต่ meta ตัวเล็กเนี่ยมันจะสับแล้วก็ใช้ skill ออกเร็วมากนะครับ การยิง ร้อยยี่สิบ นี่คมมาก คมจัดเลย เท้าขวานี่หายแน่นอน เท้าซ้ายก็กดสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้นะครับ การเลี้ยงบอล ร้อยยี่สิบสี่ คล่องตัวมากสภาพร่างกายโอเค มีลูกดื้อเยอะนะครับ ลูกหม่งได้นะตัวนี้ ตัวเล็กแต่หม่งได้เยอะนะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งครับ ถ้า skill move สี่ดาว skill ที่ให้มามีหม่งทรงพลัง แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ โดย work rate ของเฮอร์นันเดสนะครับจะเป็นสูงกลางก็ work rate กองหน้าแหละ สบายๆนะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้ฮะเอามาส่วนสุดท้ายนะครับ มาจัดลงแผนกันว่าผมเลือกตัวไหนมาจัดให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ดูงบประมาณที่ต้องใช้ด้วยนะครับ แต่จะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวครับ เพราะตอนนี้เพื่อนๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ย อาจจะมีตัวที่ ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด มารอกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าตัวที่ผมแนะนำมาเนี่ยครับ มันเป็นตัว meta ตัวรองที่สามารถนำมาเล่นได้แทนตำแหน่งที่เพื่อนๆขาด ที่อาจจะแบบอาจจะรอตัว ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด แล้วก็หาเล่นก่อนอะไรเงี้ยครับ บอกเลยว่าตัวเนี้ยเล่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็งบไม่แพงด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาจัดลงทีมกันเลยฮะ มาที่ตำแหน่งประตูนะครับ ก็ต้องเป็นดาบิด เด เค อาร์ แน่นอนครับ ตัวนี้บูทลุงโกงจัดๆนะครับ มีปาไกให้ด้วย back four นะครับ ผมเลือกเดวี่มายืนซ้ายเพราะว่าความเร็ว ของเขานะครับ ส่วนปาสโตนี่เนี่ย ผมเอาที่ความสูง แล้วก็เรื่องของพลังร่างกายครับ แล้วก็ค่าพลังเกมรับ แล้วก็มาดินี่ด้วยครับ มาดินี่ตัวไวและเกมรับสูงนะครับ ส่วนตัวขวาเนี่ย ผมก็ ผมเล่นมาหลายร่างนะครับ เล่นจะเกือบทุกร่างของอัลเบโตนะครับ ดีมากๆในเกมรับนะครับ ไม่ค่อยเติมก็เลยเลือกตัวนี้มาให้นะครับ หรือใครอาจจะชอบวอลเกอร์ก็ได้นะครับ ได้หมดนะฮะ เอาต่อมาที่แผงกองกลางนะครับ ผมจัดมาให้เป็นแผน สี่ สี่ สอง Holding นะ เพื่อที่มันจะได้ โอ วี อาร์ มากที่สุดนะครับ คือ ร้อยสิบเอ็ด นะครับ คู่กลางเนี่ยผมให้เป็นตัวรุกเป็นซีดานนะครับ แล้วก็ Box to Box ให้เป็นเฟเดริโก ปาเวเดครับ ตัวนี้มีความเร็ววิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตลอดนะครับ Box to Box มาที่ปีกซ้ายปีกขวาครับ ผมต้อง ต้องไปตัวสุดทางก็คือซาร่าครับ ทางขวาต้องเป็นซาร่า ตัวนี้สับพุ่งต่อหาย ซ้ายปั่นคมๆนะครับ แล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยให้เป็นอาร์ดอซารี่ ตัวนี้ราคาดีที่สุด แล้วก็เท้าห้าห้าด้วย โกงจัดนะครับอาร์ดอซารี่นะ ต่อมาเป็นคู่หน้าครับ ผมจำเป็นต้องใช้เท้าห้าห้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้เท้า สี่ห้าหนึ่งตัวครับ ก็เป็นคู่นี้แหละครับ ดาวกิตคู่กับหลุยเฮอร์นันเดสนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถจัดได้อีกแผนหนึ่งนะครับ เป็นแผน สี่ สอง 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 นะครับ แต่แผนเนี้ยมันจะทำให้ โอ วี อาร์ เพื่อนๆน่ะ น้อยลงเหลือ ร้อยเก้า นะครับ แต่ว่าเราเล่น head to head เราไม่ได้สน โอ วี อาร์ อยู่แล้วเนาะ ก็สามารถจัดได้ตามใจเพื่อนๆเลยครับ แผนที่มีปีกมีหน้าคู่ก็สามารถใช้ตัวพวกนี้ได้เลย ส่วนแผนที่มี ซี เอ็ม กับ ซี ดี เอ็ม อ่ะก็เป็นตัวที่ผมเคยแนะนำไปได้เลยนะครับ ทั้ง ตรงกลางนะซิโก้ ชไนเดอร์ พวกนี้ครับ ซีดานก็ยืนได้นะครับ ส่วน ซี ดี เอ็ม ผมแนะนำตัวเดียวแล้วครับ เป็นเดแคนไลท์นะครับ ตัวนี้โหดจัดๆนะครับ บูทลุงนะ อ่ะ มาที่แผน สี่ สอง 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 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แค่แค่ขยับปีกขึ้นไปยืนสูงนิดนึงนะครับ เกมรุกก็จะขึ้นง่ายนะครับสำหรับแผนนี้ ส่วนงบประมาณแต่ละตัวเนี่ยเพื่อนสามารถไปค้นดูในตลาดราคาปัจจุบันได้เลยนะครับ แต่ผมบอกว่า พัน เอ็ม มีทอนแน่นอน บางตัว ห้าร้อย บางตัว สี่ร้อย นะครับ เม็ดส้มได้เลย ไม่ต้องเปลืองมาสเคลาโนสำหรับใครที่ หาตัวมาสอดแทรกในทีมนะครับ ไม่จำเป็นต้องทั้งทีมนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทั้งทีมนะ แนะนำนะครับ ก็อยากให้มันเป็นไอเดียกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ ได้ไอเดียเกิดแรงบันดาลใจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกัน